สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องสาวงั้มลงท่ง คนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิพามากินแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้นะคะ ก่อนนอน ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่มแล้วพี่น้อง จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ จักโมงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน 3 ทุ่ม 53 นะคะ มากินแกงหน่อไม้นำกันพี่น้อง ก่อนนอน เพิ่งกลับมาจากซ้อมเต้นนะคะ ไลฟ์สดนาริตะ วันที่ โอ้ย ครั้งที่ 16 วันที่ 31 นะจ๊ะ มาพี่น้องมา มากินข้าวก่อนนอนนำกันแซ่บๆ ยั่วๆ แกงหน่อไม้คุณแม่ทำไว้รอนะคะ อร่อย แซ่บบ่แซ่บบ่นะ นี่ข้าวติ๊บหนึ่งนะคะ ลงมือเลยพี่น้อง มาเด้อ นำกันแซ่บๆ หอมผักกะแยง แกงแบบอีสานบ้านเฮาอีหลีอะ แซ่บ ซ้อมเต้นมาเมื่อยๆ กะกินลงคักๆ มีกรอบแสดงโชว์ในของทีมคอสตูมเด้อ ไผอยากเบิ่งกะซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งได้นะคะ นาริตะไลฟ์สด ครั้งที่ 16 วันที่ 31 นะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วบัตรละ 100 เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ มีหอดเผ็ด เห็ดปวกก็มีพี่น้องนะ แซ่บ แซ่บจริงๆ เผ็ดอีกแล้ว เผ็ด แซ่บ ถ้าซดแต่แกงหน่อไม้ บ่กินฮอดข้าวข้อยก็ได้ เอามากินอยู่ในห้อง เพราะว่าอยู่ข้างนอก ย้านผีหลอกนะคะ ก็เลยเอามากินอยู่ในห้อง พี่น้องก็สิว่า เอ้า ก็มีที่นอน ก็มีหยังนะ ย้านผีหลอกก็เลยเข้ามาอยู่ในห้องนะคะ แซ่บแซ่บ แต่เก่าต้องตำแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งเนาะ กับแจ่วปลาแดกจั่งซี้เนาะ พี่น้องว่าบ่ แต่ว่าอันนี้มันเร่งด่วนก็เลยบ่ได้เฮ็ด แซ่บ บักพริกก็มีพี่น้องเด้อ พริก ลองมันกันเด้อสักหน่อย แซ่บ เผ็ดค่ะ เผ็ดแน่ คำสุดท้ายพี่น้อง เผ็ดแฮง พอแล้ว นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย ก็ชวนพี่น้องกินข้าวรอบดึกนะคะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ก็สิว่า เว้ย อีหมี่กรอบมันเฮ็ดอิหยัง บ่เฮ็ดอิหยัง ชวนหมู่กินแต่ข้าว ดึกปานใดก็ชวนหมู่กินข้าวนะคะ ค่ะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องของสาวงั้มลงท่งนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้จักช่องแหน่นะคะ ไปละค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดแฮงบ่ไหวแล้ว กินบักพริกร้อนหั้นคำหนึ่งพอแล้วนะคะ มันสิอ้วนลดหุ่น ไปละค่ะ บ๊ายบาย